ย้อนวันวานภาพยายหนิงกับชมพู่อารยาตอนเด็ก หลายคนเห็นยิ้มเลยน่ารักน่าเอ็นดูมาก นางเอกสาวซุปตาชมพู่อารยาเพิ่งผ่านพ้นวันคล้ายวันเกิดไป เมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาปีนี้เธออายุ 43 ปีแล้ว แต่บอกเลยว่าเธอยังสวยจึ้งทำถึงในทุกเรื่อง โดยเฉพาะด้านแฟชั่นที่ยังคงเป็นผู้นำของสาวๆ ทุกรุ่นจริงๆ เรียกว่าเป็น 43 กะรัตที่คุณภาพแน่นๆ และในวันเกิดที่ผ่านมาชมพู่อารยาเธอทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคแต่อย่างใดเพราะน็อตวิศรุตสามีสุดหล่อที่อุ้มลูกสาวน้องเกลและพี่สายฟ้าพี่พายุมา happy birthday ภรรยาสุดที่รักผ่านวิดีโอคอลงานนี้ทำเอาแม่ชมถึงกับปล่อยโฮเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีภาพซึ้งๆของชมพู่อารยาหลังบินกลับเมืองไทยแล้ว เธอไปหาคุณแม่หรือที่แฟนคลับรู้จักกันดีในนามยายหนิง ของหลานๆพร้อมกับนำพวงมาลัยสุดสวยไปไหว้คุณแม่เป็นภาพที่น่าประทับใจมาก และประทับใจยิ่งกว่านั่นคือภาพย้อนวันวานของยายหนิงกับชมพู่ ที่หลายคนลงความเห็นว่าตอนเด็กภาพนี้แม่น่ารักมาก คือเด็กๆ3คนที่สายฟ้าพี่พายุน้องเกลย่อส่วนมารวมกัน ย้อนกลับไปในอดีตภาพที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลภาพของยายหนิง กับชมพู่อารยาตอนเด็กเรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่ารัก และทำให้หลายๆคนยิ้มตามได้โดยเฉพาะภาพของชมพู่อารยา ตอนเด็กที่ดูน่ารักและน่าเอ็นดูเป็นอย่างมาก ภาพนี้ทำให้หลายๆคนรู้สึกถึงความผูกพันและความรักของชมพู่อารยา กับยายหนิงภาพนี้เป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงความรัก และความอบอุ่นในครอบครัวของชมพู่อารยาและยายหนิง ซึ่งเป็นภาพที่ทำให้หลายๆคนรู้สึกอบอุ่นและมีความสุขสำหรับชมพู่อารยาเองก็ได้เผยว่าเธอรู้สึกขอบคุณยายหนิงที่อยู่เคียงข้างและดูแลเธอมาโดยตลอด ซึ่งยายหนิงก็เป็นคนที่ชมพู่อารยานับถือและรักมาก ชมพู่อารยา กล่าวว่ายายหนิงเป็นคนที่รักและห่วงใยฉันมากฉันรู้สึกขอบคุณ ที่ยายหนิงอยู่เคียงข้างและดูแลฉันมาตลอดฉันรักยายหนิงมาก ภาพย้อนวันวานนี้เป็นภาพที่น่ารักและน่าประทับใจสำหรับแฟนคลับของชมพู่อารยาและเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึง ความรักและความอบอุ่นในครอบครัวของชมพู่อารยา นอกจากนี้ภาพนี้ยังเป็นภาพที่น่ารักและน่าเอ็นดูสำหรับผู้ที่ได้เห็นอีกด้วยสำหรับชมพู่อารยาเองก็ได้เผยว่า เธอรู้สึกขอบคุณที่ยายหนิงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอ และเป็นคนที่สำคัญมากสำหรับเธอชมพู่อารยา กล่าวว่ายายหนิงเป็นเหมือนแม่คนที่สองของฉันฉันรู้สึกขอบคุณ ที่ยายหนิงอยู่เคียงข้างและดูแลฉันมาตลอดฉันรักยายหนิงมาก ภาพนี้เป็นภาพที่น่ารักและน่าประทับใจสำหรับแฟนคลับ ของชมพู่อารยาและเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงความรัก และความอบอุ่นในครอบครัวของชมพู่อารยา นอกจากนี้ภาพนี้ยังเป็นภาพที่น่ารักและน่าเอ็นดูสำหรับผู้ที่ได้เห็นอีกด้วยสำหรับชมพู่อารยาเองก็ได้เผยว่า เธอรู้สึกขอบคุณที่ยายหนิงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอ และเป็นคนที่สำคัญมากสำหรับเธอชมพู่อารยา กล่าวว่ายายหนิงเป็นเหมือนแม่คนที่สองของฉันฉันรู้สึกขอบคุณ ที่ยายหนิงอยู่เคียงข้างและดูแลฉันมาตลอดฉันรักยายหนิงมาก ภาพนี้เป็นภาพที่น่ารักและน่าประทับใจสำหรับแฟนคลับ ของชมพู่อารยาและเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงความรัก และความอบอุ่นในครอบครัวของชมพู่อารยา นอกจากนี้ภาพนี้ยังเป็นภาพที่น่ารักและน่าเอ็นดู สำหรับผู้ที่ได้เห็นอีกด้วยสำหรับชมพู่อารยาเองก็ได้เผยว่าเธอรู้สึกขอบคุณที่ยายหนิงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอและเป็นคนที่สำคัญมากสำหรับเธอชมพู่อารยา กล่าวว่ายายหนิงเป็นเหมือนแม่คนที่สองของฉันฉันรู้สึกขอบคุณที่ยายหนิงอยู่เคียงข้างและดูแลฉันมาตลอดฉันรักยายหนิงมาก ภาพนี้เป็นภาพที่น่ารักและน่าประทับใจสำหรับแฟนคลับของชมพู่อารยาและเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงความรักและความอบอุ่นในครอบครัวของชมพู่อารยานอกจากนี้ภาพนี้ยังเป็นภาพที่น่ารักและน่าเอ็นดูสำหรับผู้ที่ได้เห็นอีกด้วยสำหรับชมพู่อารยาเองก็ได้เผยว่าเธอรู้สึกขอบคุณที่ยายหนิงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอและเป็นคนที่สำคัญมากสำหรับเธอชมพู่อารยากล่าวว่ายายหนิงเป็นเหมือนแม่คนที่สองของฉันฉันรู้สึกขอบคุณที่ยายหนิงอยู่เคียงข้างและดูแลฉันมาตลอดฉันรักยายหนิงมาก ภาพนี้เป็นภาพที่น่ารักและน่าประทับใจสำหรับแฟนคลับของชมพู่อารยาและเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงความรักและความอบอุ่นในครอบครัวของชมพู่อารยานอกจากนี้ภาพนี้ยังเป็นภาพที่น่ารักและน่าเอ็นดูสำหรับผู้ที่ได้เห็นอีกด้วยสำหรับชมพู่อารยาเองก็ได้เผยว่าเธอรู้สึกขอบคุณที่ยายหนิงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอและเป็นคนที่สำคัญมากสำหรับเธอชมพู่อารยากล่าวว่ายายหนิงเป็นเหมือนแม่คนที่สองของฉันฉันรู้สึกขอบคุณที่ยายหนิงอยู่เคียงข้างและดูแลฉันมาตลอดฉันรักยายหนิงมาก ภาพนี้เป็นภาพที่น่ารักและน่าประทับใจสำหรับแฟนคลับของชมพู่อารยาและเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงความรักและความอบอุ่นในครอบครัวของชมพู่อารยานอกจากนี้ภาพนี้ยังเป็นภาพที่น่ารักและน่าเอ็นดูสำหรับผู้ที่ได้เห็นอีกด้วยสำหรับชมพู่อารยาเองก็ได้เผยว่าเธอรู้สึกขอบคุณที่ยายหนิงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอและเป็นคนที่สำคัญมากสำหรับเธอชมพู่อารยากล่าวว่ายายหนิงเป็นเหมือนแม่คนที่สองของฉันฉันรู้สึกขอบคุณที่ยายหนิงอยู่เคียงข้างและดูแลฉันมาตลอดฉันรักยายหนิงมาก